สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่า ดิฉันนะคะจะมาทำเมนูตากแดดนะคะ แต่ว่าไม่มีแดดก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็เราก็จะมีวิธีของเรานะคะท่านผู้ชมอขอบอกไว้ก่อนนะคะ ประเทศเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูหากินยากมากนะคะ ก็คือประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยมีแดดนะคะท่านผู้ชมส่วนมากก็จะเป็น ฝนตกนะคะฝนตกลมอะไรเงี้ยแดดเนี่ยจะมีเฉพาะหน้าร้อนนี้นะคะ อาหารตัวนี้เราก็จะทำกินในช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ หรือว่าบางคนเขาอยากจะกินเขาก็เอาไปอบนะคะ ให้มันแห้งๆนิดหน่อยเขาเอามาทอดก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะคะทำหน้าร้อนจะเหมาะนะคะสำหรับเมนูนี้ วันนี้นะคะดิฉันจะทำเนื้อแดดเดียวนะ <laughs> ทำกินง่ายๆสไตล์ดิฉันนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คืออ่าดิฉันก็ได้เนื้อนะคะ อ่าวันที่แดดออกก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า บางทีเรา ไปตลาดมานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะแดดจะออกหรือไม่ออกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพอดีสามีไปช้อปปิ้งเมื่อวานนะคะ ก็ได้เนื้อมานะคะ เนื้ออันนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้เอามาทำตากแดดหรอกนะคะ เนื้อจริงๆแล้วอันนี้เขาจะไปทำอบนะคะ ทำอบซะมากกว่าเนาะแต่ว่าดิฉันจะเอาไปทำตากแดดนะคะท่านผู้ชม อ่าเมนูนี้นะคะ คนในครอบครัวชอบทุกคนนะคะแมทธิวสามีแล้วก็เจสสิก้าก็ชอบกินนะก็จะเรียกร้องนะคะเมนูนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็ฝนตกทั้งอาทิตย์ก็ซื้อมาสองแพ็คเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมซื้อมาสองแพ็คแต่ก็ไม่ได้ทำเนื้อแดดเดียวเพราะว่า ฝนมันตกนะคะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อีกนะคะก็ซื้อมาเหมือนกัน ดิฉันก็เลยตัดสินใจทำนะคะจะเอาไปตากแดดที่ conservatory หรือว่าห้องกระจกของเรา จะทั้งวันเลยนะคะไม่รู้จะช่วงบ่ายจะมีแดดหรือเปล่าแต่ดิฉันคิดว่าน่าจะไม่มี เพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะฝนตกนะแต่ไม่เป็นไรนะคะแห้งแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เอาพอหมาดๆพออะไรประมาณนี้เนาะให้มัน <laughs> ให้มันแบบได้กินนะคะได้กินเนาะอันนี้นะคะ เนื้อ เป็นเนื้อนะคะอ่ากิโลละหกปอนด์นะอันนี้เขาบอกห้าไพแล้วนะคะท่านผู้ชมปกติแล้วกิโลละสิบสองปอนด์สิบสองปอนด์แต่ว่ามันลดราคา half price ก็คือครึ่งราคาเหลือกิโลละหกปอนด์นะคะอันนี้ อันนี้ก็ น้ำหนักเก้าสิบ อ่าเก้าร้อยนะคะก็คือเก้าขีดนะคะท่านผู้ชมไม่ถึงกิโลขาดอยู่ ขาดอยู่นิดหน่อยนะคะขาดอยู่สิบเอ่อสี่เอ่อ ขาดอยู่ขีดหนึ่งนะคะถึงจะครบกิโลนะหนึ่งกิโลเนาะ อ่าเราก็จะมาทำกันเลยนะคะท่านผู้ชม เอองุมหน้ามันลงนะคะ เอ่อ เนื้อนี้ดิฉันจะไม่ได้เอาไปล้างนะคะเพราะว่าอ่าแม่สอนไว้นะ <laughs> แม่สอนไว้นะว่าถ้าเอาเนื้อไปล้างเนี่ยมันจะรสชาติไม่อร่อยนะคะอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะดิฉันก็ไม่ค่อยได้เอาเนื้อไปล้างสักเท่าสักทีนะคะ ก็อ่า ทำเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็ซื้อมาเมื่อวานนะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะท่านผู้ชม หั่นยังไงละบัดนี้ หั่นทางเส้นนี้ดีกว่านะ ดิฉันก็ทำอาหารไม่เก่งนะคะบอกไว้ก่อนแต่ว่ามาอยู่ที่นี่เราต้องทำเป็นหมดนะคะอยู่ที่บ้านนอกดิฉันไม่เคยทำกินเลยนะคะแบบนี้ เข้าไปตลาดก็ได้กินแล้วประมาณนี้เนาะ เขาก็ทำไว้ขายเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ที่ประเทศไทยอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ อยู่ที่นี่ถ้าไม่ทำเองก็อดนะคะ แต่ พวกของเครื่องเนี่ยมีครบนะคะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยมีครบเพราะว่า คนไทยนะคะมาอยู่ที่นี่เขาก็ทำธุรกิจขายตัวนี้ก็รวยไปหลายคนแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเปิดร้านนะคะอาหารไทยนะคะแล้วก็บางทีร้านจีนก็สั่งมาขายนะคะพวก รสดีพวกซอสต่างๆนี่นะมีมาขายเยอะแยะนะคะสำหรับ คนที่อยู่ตรงที่นี่ไม่ต้องอคิดว่า จะอดนะคะขอให้มีเงินพอ <laughs> เพราะว่าอาหารไทยค่อนข้างจะราคา double นะคะมากกว่าที่เราซื้อที่เมืองไทยนะ อย่างซอสอะไรเงี้ยที่เมืองไทยอาจจะประมาณห้าสิบหกสิบนะคะที่นี่ ที่นี่ก็อาจจะเพิ่มนะคะเพราะว่าค่าขนส่งค่าเช่าค่าอะไรเขาก็บวกเพิ่มไปนะคะเพราะว่าค่าขนส่งค่อนข้างแพงค่ะที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ขนาดดิฉันไปสืบดูนะคะสืบ <laughs> สืบดูที่ไปรษณีย์ที่อะไรอย่างนี้เนาะที่ขนส่งที่เขาขนส่งนะคะ กิโลละนะคะท่านผู้ชม กิโลละนะคะถ้าไปรษณีย์นะคะทางเรือเนาะกิโลละแปดร้อยขึ้นนะคะแปดร้อยขึ้นแล้วก็ ถ้าเป็น ถ้าเป็นบริษัทขนส่งทั่วไปก็อาจจะประมาณพันสี่พันห้านะคะท่านผู้ชมต่อกิโลนะคะ ดิฉันคิดว่ามันค่อนข้างแพงนะคะ ค่อนข้างจะแพงมากนะคะ ก็หั่นนะคะหั่นหั่นหั่น หั่นเป็นอ่าชิ้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้ามันยาวก็ แล้วแต่นะคะชอบสั้นชอบยาว ก็หั่นไปค่ะ มันยาวจังเลย อ่ะช่างมันเถอะ หลังจากที่ไปตลาดวันนั้นนะคะท่านผู้ชม ดิฉันก็เสียวๆอยู่นะคะหวาดเสียวอยู่ หวาดหวาดเสียวกลัวไปติดเชื้อนะคะกลัวไปติดเชื้อโรคแต่ว่าที่ประเทศอังกฤษก็ ตัวเลขในการติดเชื้อก็ลดลงเยอะนะคะลดลงเยอะแล้วก็ยอดเสียชีวิตก็ลดลงเยอะนะคะ ตอนนี้เขาก็เร่งตรวจ ประชาชนนะเข้าไปถึงครัวเรือนแล้วนะคะ เมื่อวานก็ได้รับจดหมายจากคลินิกนะคะให้ไปตรวจนะคะให้ไปตรวจเขาจะสุ่มมานะคะให้ครอบครัวละหนึ่งคนเนาะ ดิฉันก็ เจสสิก้านะคะเมื่อวานนี้เขามีจดหมายมาบอกเจสสิก้าไปตรวจโควิดไหมนะคะ เราจะตรวจก็ได้ไม่ตรวจก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วแต่เราแล้วแต่เราเลย แต่ว่าอ่าก็น่าจะให้ไปตรวจอยู่นะคะ ก็ต้องดูรอดูนะคะว่าอ่าเขาจะให้ไปวันไหน โลละหกปอนด์ก็คูณเอานะคะท่านผู้ชมตอนนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าค่าเงินของประเทศอังกฤษเท่าไหร่แล้วนะคะ โอ้ย เสียงอะไร นี่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะหั่นให้เสร็จนะคะเดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนตอนตอนต่อไปนะคะ โอ้โหได้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะเนื้อกิโลหนึ่งเนาะ อ่าดิฉันก็จะใส่ อ่า มีเกลือนะคะท่านผู้ชมมีเกลือเดี๋ยวดิฉันจะเอานี่ออกขยายออกนิดนึงก่อน มีเกลือนะคะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือพอประมาณนะคะท่านผู้ชมสูตรของดิฉันก็คือสูตรกะเอานะคะเพราะว่า แต่ละคนแต่ละครอบครัวนะคะก็กินรสชาติอ่าไม่เท่ากันนะคะบางคนก็กินจืดบางคนก็กินเค็มนะคะแล้วแต่ชอบเลยนะคะต่อมาก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็กะเอาเหมือนกันนะคะดิฉันจะลองใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนนะ มันต้องออกหวานนิดๆนะคะถึงจะอร่อย อ่าดิฉันจะใส่ไปประมาณสองช้อนนะคะเพราะว่าเนื้อค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะก็เลยจะใส่ไปเยอะนิดนึงนะคะให้มันออกหวานๆเค็มๆนะคะจะได้ อร่อยนะคะ ต่อมาก็เป็นพริกไทยนะคะเป็นพริกไทยดำนะคะเป็นพริกไทยผงหรือว่าพริกไทยเม็ดก็แล้วแต่นะคะดิฉันก็ใส่ไปประมาณนี้นะคะ ประมาณช้อนนะคะช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งนะคะแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นอ่า รสดีค่ะต่อมาก็ใส่รสดีนะคะรสดีก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เราจะใส่เยอะใส่น้อยเหมือนกันนะคะแล้วแต่กะเอาขนาดที่เรากินนะคะท่านผู้ชม ขนาดที่เรากินเราอาจจะกินเค็มกิน จืดแล้วก็แล้วแต่เรานะก็กะเอานะคะที่ฉันใช้ กะเอานะคะท่านผู้ชม อันนี้เนื้อมันเยอะหน่อยใส่เยอะไปหน่อยฉันใส่ประมาณสามช้อนนะคะ ประมาณนะคะต่อมาก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะไม่อยากใส่พวกน้ำน้ำเยอะนะคะเพราะว่า อ่ามันแห้งช้านะคะ ก็กะเอาเหมือนกันนะคะอาจจะออกเค็มออกแค่เค็มๆนะต่อมาใส่ซีอิ๊วดำนะคะใส่นิดหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้หอมๆนะนิดเดียว นิดเดียวแค่นั้นพอ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็ขยำนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ต่อมาเราก็จะขยำนะคะท่านผู้ชมให้เข้ากันนะคะดิฉันใช้ถุงใช้ถุงมืออันนี้เพราะว่าถุงมืออันนี้ดิฉันใช้ไว้ใช้ในครัวนะคะใช้ทำกับข้าวนะคะก็คือไม่ได้สกปรกอะไรนะคะ ก็จะใช้อันนี้ ก็ขยำนะคะบางบางเราอาจจะ เอาไป ขยำเสร็จเราอาจจะพักไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะไปตากแดดเลยก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่สะดวก ไปหาของหากินยากค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าวันไหนมีแดดนะคะโอ้โห ไม่อยากพูดเลยนะคะสุดยอด กับข้าวเหนียวร้อนๆ ของแซ่บเลยนะคะเนี่ยก็ขยำนะคะท่านผู้ชมขยำให้มันเข้ากัน บางคนเขาก็มือมือแตะชิมนะคะท่านผู้ชมแตะชิมดูว่ามันนัวมัน อ่า พอหรือยังนะคะความเปรี้ยวความเค็มนะคะถ้าสมมติว่ามันยังไม่อ่า พอดีที่เราต้องการเราก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะอาจจะใส่หวานเพิ่มเค็มเพิ่มน้ำเกลือเพิ่มหรือว่าซอสเพิ่มแล้วแต่เราเลยนะคะ มันต้องออกเค็มๆหวานๆนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันก็จะเอาไปนำไปตากนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อแดดเดียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมดิฉันก็จะเอาไปตากนะคะตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะก็คือเริ่มมีความสว่างนะคะจากพระแสงพระพระอาทิตย์มาแล้วนะคะดิฉันก็จะไปตากใน conservatory นะคะเพราะว่าตากข้างนอกคงจะไม่แห้งแน่ๆนะคะเพราะว่าข้างนอกไม่มีแดดเลยนะคะในห้องกระจกมันยังมีความร้อนจากกระจก อ่าส่องลงมาที่เนื้อของดิฉันนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อ่าหวังว่านะคะคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่อ่ามาอยู่ประเทศอ่าต่างประเทศนะคะ อ่าทำอาหารง่ายๆนะคะที่เราอยากกินนะคะเราก็สามารถทำเองได้นะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ